คิดจะซดกาแฟก่อนไปสักใช่ไหม หยุดเดี๋ยวนี้ ถ้าไม่อยากเจ็บตัวฟรี และได้งานพังๆกลับบ้าน รู้ไหม คาเฟอีนมันไม่ได้ทำให้แค่ตื่น แต่มันปั๊มหัวใจให้เลือดสูบฉีดแรงขึ้น พอเข็มจิ้มปุ๊บ แรงดันเลือดจะดันหมึกออกมาเหมือนน้ำพุทำให้ช่างสักทำงานยาก สีไม่ติด หรือติดแต่ก็ด่าง ต่อมาคือความนิ่ง คาเฟอีนกระตุ้นระบบประสาทให้เกิดอาการสั่นแบบที่เราไม่รู้ตัว คุณอาจจะคิดว่านิ่ง แต่สำหรับช่างสัก ผิวคุณกำลังเต้นดิสโก้อยู่ เส้นคมๆ อาจกลายเป็นเส้นแตกๆ ได้เลย แถมมันยังทำให้คุณไวต่อความเจ็บมากขึ้นด้วย และที่พีคคืองานวิจัยบอกว่าคาเฟอีนทำให้แผลหายช้าลงด้วยนะ ทางที่ดีเปลี่ยนเป็นกินข้าวให้อิ่ม นอนให้พอ และดื่มน้ำเปล่าเยอะๆ ร่างกายพร้อม รอยสักก็ออกมาสวยแน่นอน ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ ก็ฝากกดติดตามช่อง Blackthornix ไว้ด้วยนะครับ เพราะทุก passion มีเรื่องเล่า